สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองเขมอินดี้ครับ วันนี้พาพี่น้องมา หาตกเบ็ดตกปลานะครับ ตามคลองชลประทานครับผม มากับเซียนเตาคือเก่าครับพี่น้อง เซียนเตาเริ่มลงมือแล้วนะครับ ข้างหลังหนุ่มเมืองเขมจะเป็น หน้าเขานะครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหน้าปังครับผม อ่ะจังใดก็ ลองมาลุ้นกันเบิ่งครับ ได้แล้วครับผมพี่น้อง ก็ไปเลยครับ ตกเหยื่อปลาสูตรได้ปลาช่อนครับพี่น้อง นี่ครับผม โตแรกแหกหมานครับพี่น้องมื้อนี้ มาแล้วครับหนึ่งแต้มสำหรับมื้อนี้นะครับ ปลาช่อนตัวโตๆครับผม จังไดก็มาลุ้นกันต่อพี่น้องว่าหนุ่มเมืองเขมกับเซียนเตาสิได้เพิ่มอีกบ่นะครับ ลุยกันเลยครับผม เหยื่อหายจมน้ำไปแล้วพี่น้อง โอ้ย กำลังได้ปลาตัวเดียว <laughs> เสี้ยนเต่าเรามีบ่น้อ อะไรสำรอง เดี๋ยวค้นเบิ่งในกระเป๋ากันครับพี่น้อง ว่าหนุ่มเมืองเข็มได้ ติดกระเป๋ามานำบ่นะครับ มีมาอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวหนอนครับผม อ่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวลองตีกันเบิ่งครับผม ครับพี่น้องหนุ่มเมืองเข็มกับเซียนเต่ากับสิใหญ่ไม้นะครับ ไม้นี้ได้ปลาคอหน่อยตัวเดียวครับ นี่ ปลาคอน้อยครับผมปลาคอน้อย ครับพี่น้อง หนุ่มเมืองเข็มกับเซียนเต่าก็ได้มาหอดไม้ใหม่แล้วนะครับ เป็นห้วยครับพี่น้อง ตรงนี้นารุ่นอยู่ครับ เป็นห้วยนะครับ ขับรถมาตามตามทางนะครับซุ่มมาเรื่อยๆครับผม มาเจอสะพาน เลยจอดเบิ่งลำห้วยว่ามีน้ำบ่นะครับ สวยอยู่ครับ ไม้นี่ เซียนเต่าก็ลองตีเบิ่งแล้วนะครับ เอาจั่งใดก็ลองเบิ่งครับพี่น้องว่า ไม้นี่สิหมานบ่นะครับ ไม้แรกได้ปลาช่อนตัวเดียวครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใด ลองเบิ่งไม้นี่ครับผม ครับพี่น้อง หนุ่มเมืองเข็มได้ยินเสียงเสี้ยนเต่าแล้วห้องนะครับ มาเบิ่งกันครับว่าเพิ่นได้ปลาหรือว่าเพิ่นเป็นหยังนะครับ โอ้ ได้ปลาพี่น้องได้ปลา ปลาสูตรตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห ไซส์นี้สุดยอดครับ
เบิดแห้ง
นี่ครับพี่น้อง โอ้โห
ตกดังตับ
โอ้ ฟ้อนจักบาทให้เบิ่งได้นะ
อย่าซับเข้ามือ
<laughs> โอ้สุดยอดครับตัวนี้ครับ
อย่าตกดังตับเลยนะสวบหลัง
ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง
ผมก็ผมช่าง
ปลากระสูบครับ ปลาคอน้อยมีหมู่แล้วบัดนี้ โอ้ ปลาห้วยโตยังไงเนี่ย
ตีมันแต่บุญมันตกลงเอาเลย ใส่ติดตามหา
มีหมู่แล้วครับปลาคอน้อยหนุ่มเมืองเข็มมีหมู่แล้วครับ
ผมก็ปิวลงไป
อ่ะจังใดก็ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ว่าสิได้เพิ่มอีกบ่นะครับ มาแล้วสองแต้มครับมื้อนี้ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ติดกิ่งไม้อีกแล้วครับ ดึงจังใดก็บ่มาพี่น้อง สงสัยต้องสละละมั้งครับนี่ ขาดไปที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ดึงจังใดก็ดึงบ่มานะครับหนุ่มเมืองเข็มเลยตัดสินใจดึงให้มันขาดเลยครับผม ก็ยังค้างอยู่ยอดไม้คือเก่า อยู่ไม้แรกก็บริจาคไป ชุดหนึ่งนะครับ มาหมายที่สองยังบ่ทันได้ปลาน้ำเสี้ยนเต่าอยู่ครับ บริจาคไปซะแล้วอยู่ปลายไม้ แล้วจังไดหนุ่มเมืองเข็มสิลองย่างไปถามเซียนเต่าเบิ่งนะครับ ว่าเราสิมีบ่นี่ อะไร น้ำบ่น่าเลิกพี่น้องเดี๋ยว เซียนเต่าเราก็จัก ย่างไป ฮอดไสแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าสิลองย่างข้าม ห้วยลงไปเบิ่งนะครับ ไปเอาเหยื่อฝั่งพู้นนะครับ บ่เลิกพี่น้องบ่เลิก ข้ามได้อยู่ครับ ได้มาแล้วครับผม โอ้ยมุนอุ้ยปุ้ย นึกว่าสิบ่ได้คืนแล้วนะครับ ยังดีที่น้ำบ่ค่อยเลิกปานใดพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มเมืองเข็มขออนุญาตมัด หมากเบ็ดใหม่ก่อนนะครับเด้อ เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มเมืองเข็มก็ได้ทำการ มัดหมากเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมลุยกันต่อแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงแลงแล้วนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเมืองเข็มกับเซียนเต่าก็คงจะตีไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ คงจะพากันเมื่อ ครับพี่น้อง หนุ่มเมืองเข็มกับเซียนเต่าก็ได้ ตีไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังบ่มีวี่แววว่าปลาสิดึงนะครับ เซียนเต่าเราก็ย่างไปพูนนะครับ ไปอีกจักหน่อยทางในนะครับ ก็บ่มีน้ำแล้วพี่น้อง น่าจะมีน้ำแค่ช่วงนี้นะครับ วันนี้เราก็ได้ปลา สองตัวครับ ปลากระสูดสองตัวกับเอ้ยปลากระสูดตัวหนึ่งกับปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ กว่าจะได้มากก็ได้สละเหยื่อ ไปสุดหนึ่งครับผม หนุ่มเมืองเข็มกับเซียนเต่าก็คงจะกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดทางเมื่อนะครับ จังได้ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำหน่อยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองเข็มกับเซียนเต่าได้ทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม จนจบคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม